โอ้ยมาเด้อ มาดูหิมะพี่น้อง นี่ ตกอีกแล้ววันนี้ทั้งวัน โอ้ยมาดูมาดูนี่ หิมะพี่น้อง ดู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 มาดูมาดูหิมะกันเด้อนี่นี่นี่ ตกทั้งวันค่ะ โอ้ยดูทางขึ้นบ้าน ทำไมเขาไม่ ไม่ขูดก็ไม่รู้นะเนี่ย ตายเลยฉันต้องเดินขึ้นแบบนี้นะคะเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เดินขึ้นค่ะเขาไม่ขูดหิมะค่ะ ทำไมเขาไม่ขูดก็ไม่รู้เนาะ ขนาดเราเดินขึ้นยังขึ้นไม่ได้เลยจะขับรถขึ้นได้ไง ดูนะ โอ้ยเหนื่อย ดูต้นไม้ สวยงามมาก แต่หนาวแล้วก็ พายุหิมะลงนะคะ นี่คือพายุหิมะลงวันนี้ทั้งวันค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่ว่า ได้ละลายไปแล้วก็ตกอีกแล้วนะคะทั้งวันก็เป็นอย่างที่เห็นนี้นะคะพี่น้อง เราก็กำลังเดินขึ้นบ้านเนาะ สูงมากค่ะโอ้ยเหนื่อย แล้วก็ตะคริวด้วยค่ะ ลงจากรถรถก็เอาขึ้นไม่ได้ รถขึ้นไม่ได้นะคะวันนี้ รถจอดข้างล่าง เขาไม่ขูด ทำไมเขาไม่ขูดก็ไม่ทราบขี้เกียจหรือเปล่า นี่ ก็ไม่หนาวมากเนาะ โอ้ตะคริวตะคริวพี่น้องเลย ดูมันสวยมากค่ะสวยงามมากแต่ว่า มันก็ก็หนาวอยู่นะแต่ว่าไม่มากเพราะว่า เราก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะแต่ก็ไม่หนาวมาก นี่ค่ะ โอ้ยเปียกเลยหัวเหอะ หิมะเป็นหิมะแบบ น้ำเนาะ ตกออกมาเป็นน้ำนะคะนี่ ขาวโพลนแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังเนาะ มีคนโทรมา นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ นี่ พี่น้องมีคนโทรมาเดี๋ยวค่อยรับเนาะ นี่ค่ะเดินขึ้นมาเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยมากค่ะ